อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณ KruAmanee เหมือนเดิมเลยนะคะ ในคาบวิชาสุขศึกษานะคะ ครั้งนี้ครั้งที่ 10 แล้วนะคะ นักเรียนที่เราเรียนวิชาสุขศึกษาแบบออนไลน์ในเทอมที่ 2 นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ คุณครูขอทบทวนความรู้เดิมก่อนนะคะ คาบที่ผ่านมานะคะ เราได้ทำแบบทดสอบของหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ใช่ไหมคะ 20 ข้อนั่นเองนะคะ บางคนก็ทำถูกหมดเลย 20 ข้อ 20 คะแนนนะคะ ส่วนบางคนมีผิด 1 ข้อก็ได้ 19 คะแนนนะคะ ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวครั้งหน้าเราเอาใหม่นะคะ เอาให้ได้เต็มเลยนะคะ อินชาอัลลอฮ์นะคะ วันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ จะเป็นความปลอดภัยในชีวิตนะคะ จะมี 2 บทเช่นกันเลยนะคะ บทที่ 1 นะคะ ชีวิตที่ปลอดภัยนะคะ บทที่ 2 ภัยจากการเล่นนะคะ มาดูเลยนะคะ จงอธิบายภาพ นักเรียนเห็นอะไรในภาพคะ เห็นอะไรเอ่ย คุณแม่ถือแกงอยู่ในมือใช่ไหมคะ แล้วมีลูกๆวิ่งเล่นอยู่ใช่ไหมคะ วิ่งอยู่ คุณแม่เกือบทำยังไงเอ่ย เกือบทำแกงหกนั่นเอง เกือบหกแล้วค่ะ เกือบจะโดนตัวเด็กๆแล้วนะคะ ภาพนี้สอนให้เรารู้อะไรเอ่ย สอนให้เรารู้ว่าเราควรระมัดระวังใช่ไหมคะ และไม่ควรวิ่งเล่นด้วยนะคะ หากเราจะวิ่งเล่น เราจะต้องไปวิ่งเล่นในสนามนั่นเอง ไม่ควรที่จะวิ่งเล่นในบ้านนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ภาพต่อไปละลูก จงอธิบายภาพเช่นกัน มีเด็กกำลังจะวิ่ง วิ่งไปหาอะไรเอ่ยลูก วิ่งไปหาอะไรคะ วิ่งไปหาน้ำที่หกอยู่บนพื้น ถูกไหมคะ ใช่ ถ้าเราวิ่งไปตรงนี้ จะทำให้เราเป็นยังไงเอ่ย มีสิทธิ์ที่จะหกล้มได้เลยนะคะ เพราะว่ามันลื่นนั่นเอง ดังนั้นเราควรระมัดระวัง เราควรระมัดระวังในการใช้ชีวิตให้มากๆนะคะ เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาลูก ไม่ว่าเราจะอยู่ไหนนะคะ อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นค่ะ ถ้าเราไม่ระวัง ดังนั้นเราจะต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคะ ยิ่งในบ้านที่โรงเรียนเราต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุนั้นมากที่สุดเลย บทที่ 1 นะคะ ชีวิตที่ปลอดภัยจะอยู่ในหนังสือวิชาสุขศึกษาหน้าที่ 98 ลูก เปิดหน้าที่ 98 เลยนะคะ หน้าที่ 98 แบบนี้เราจะเรียกว่าตัวเลขไทยนะคะ เปิดเลยค่ะ 98 มี 9 กับ 8 นะลูก จุดประสงค์นะคะ นักเรียนสามารถใช้ชีวิตให้ปลอดภัย และช่วยกันป้องกันอุบัติเหตุได้นะคะ วันนี้เราเรียนจบแล้วนักเรียนจะสามารถใช้ชีวิตให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ และช่วยกันป้องกันอุบัติเหตุนั่นเองนะคะ เราป้องกันได้ตัวเราเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ คุณครูมีคลิปสั้นๆให้หนูดูนะคะ พี่ฮัลโลมาโชนั่นเองนะคะ ดูจบแล้วคุณครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมลูก พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมฮัลโลมาโช ฮัลโลมาโชขอถามน้องๆหน่อยว่าเวลาดูโทรทัศน์ เคยพบเจอข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุบ้างหรือเปล่า โอ้ และถ้าเคยได้ยินคำนี้แล้วก็มาฟังความหมายได้เลย อุบัติเหตุคือ เหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ทุกสถานที่ ทุกเพศ และทุกวัย เช่น ลื่นหกล้ม วิ่งชนกัน มีดบาด โอ้ รวมไปถึงรถชนเลยนะน้องๆ เห็นไหมล่ะว่า อุบัติเหตุทำให้เกิดการบาดเจ็บ และสามารถทำให้เสียชีวิตได้เลยนะ วิธีป้องกันอุบัติเหตุก็ไม่ยากอะไรเลย ต้องไม่ประมาทรอบคอบ รู้จักระมัดระวัง และต้องมีสติในการทำสิ่งต่างๆด้วยนะ เท่านี้ก็ลดอุบัติเหตุได้แล้วนะน้องๆ แต่ก่อนอื่นเราต้องรู้สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุก่อนนะ ว่าเกิดจากอะไร เพื่อความปลอดภัยของน้องๆเองไงล่ะ อย่างแรกคือ เกิดจากตัวเราเอง ก็เกิดจากความประมาทขาดความระมัดระวัง หรือเล่นโลดโผน รวมทั้งรู้เท่าไม่ถึงการด้วยนะน้องๆ 2. เกิดจากอุปกรณ์เครื่องเล่น หรือเครื่องใช้ต่างๆ เกิดการชำรุด หรือเสียหาย ดังนั้นเราจึงต้องสำรวจอุปกรณ์เครื่องเล่น ก่อนที่จะเล่นทุกครั้งด้วยเลยนะ 3. คือ เกิดจากสภาพแวดล้อมไม่ปลอดภัยนั่นเอง อย่างเช่น ถ้าสนามขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ ก็อาจทำให้สะดุดหกล้ม และเกิดการบาดเจ็บได้ ฮัลโลมาโชบอกให้รู้แล้วว่า อุบัติเหตุเกิดจากอะไร แบบนี้ป้องกันได้สบายเลยนะเนี่ย อย่างที่เคยบอกน้องๆไปแล้วว่า อุบัติเหตุเกิดได้ทุกๆที่ และในบ้านก็ไม่เว้นเช่นกันนะ มาดูซิว่าอุบัติเหตุในบ้านเกิดจากอะไร จะได้หาทางป้องกันได้นั่นเอง อุบัติเหตุในบ้านส่วนใหญ่มักเกิดจากความประมาทขาดความรอบคอบ และความรู้เท่าไม่ถึงการ อย่างเช่น การวางของเล่นไว้บนบันไดอาจทำให้สมาชิกในบ้านพลัดตกลงมาได้นะ หรือถ้าทำน้ำหกเลอะเทอะแล้วไม่เช็ดก็อาจลื่นหกล้มได้เช่นกัน และถ้านำของมีคมมาเล่นแบบนี้น่าหวาดเสียวจริงๆ บางทีอาจทำให้ถูกมีดบาดได้เหมือนกันฮัลโลมาโชขอห้ามน้องๆไว้เลยว่า การเล่นไม้ขีดไฟ หรือพลุก็อาจทำให้เกิดไฟไหม้บ้านได้เลยนะครับ ต้องตั้งใจฟังแนวทางการป้องกันอุบัติเหตุในบ้านด้วยนะครับ ข้อ 1 เราควรเก็บของเล่นและของใช้ต่างๆเข้าที่ให้เรียบร้อย หลังจากเล่นและใช้งานเสร็จแล้ว ข้อ 2 ที่ต้องปฏิบัติเช่นกันก็คือไม่ควรนำของใช้ที่มีอันตรายมาเล่น อย่างเช่นของมีคม เตารีดเป็นต้น ข้อที่ 3 ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ไม่ประมาทรอบคอบ และสำคัญที่สุดก็คือควรมีสติอยู่เสมอนะครับ น้องๆครับ อุบัติเหตุก็ยังสามารถเกิดขึ้นได้ที่โรงเรียนด้วยนะสิ และก็เกิดขึ้นบ่อยๆอีกด้วยที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า น้องๆเล่นซุกซน อย่างเช่นปีนป่ายต้นไม้ โอ้ แบบนี้ไม่ดีเลย เดี๋ยวพลัดตกลงมานะน้องๆ วิ่งไล่จับกันหรือวิ่งบนบันได แบบนี้ก็จะทำให้สะดุดวิ่งชนเพื่อนๆและบาดเจ็บอีกด้วยนะครับ บางครั้งอาจบาดเจ็บเล็กน้อย บาดเจ็บมากทำให้เสียการเรียน เพื่อความปลอดภัยของน้องๆทุกคน ฮัลโหลมาโชจะบอกวิธีป้องกันตนเองจากอุบัติเหตุในโรงเรียนดังนี้นะครับ 1. ควรปฏิบัติตามกฎระเบียบหรือข้อห้ามต่างๆอย่างเคร่งครัด อย่างเช่นไม่วิ่งบนอาคารเรียน การขึ้นลงบันไดก็ควรเดินชิดด้านขวาอย่างระมัดระวัง และไม่วิ่งหรือหยอกล้อกัน 2. เล่นเครื่องเล่นอย่างระมัดระวัง และก็ควรสำรวจเครื่องเล่นก่อนการเล่นทุกครั้งว่าชำรุดหรือไม่ 3. ไม่นำของมีคมของแหลมมาเล่น เพราะอาจจะเกิดอันตรายต่อเราและเพื่อนๆได้นะสิ ข้อสุดท้ายข้อที่ 4 ที่ต้องปฏิบัติตามก็คือ เมื่อพบสิ่งผิดปกติ เช่น เครื่องเล่นชำรุด หรือเกิดความผิดปกติจากอาคารสถานที่ก็ควรแจ้งให้คุณครูทราบ จะได้หาแนวทางการป้องกันอุบัติเหตุได้ทันท่วงทีไงล่ะครับ รู้อย่างนี้แล้วต้องปฏิบัติให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะน้องๆ ฮัลโลมาโชผู้แข็งแรงจะกลับมาพบน้องๆแน่นอน สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างลูกดูคลิปจบแล้วนะคะ พี่ฮาโลมาโชบอกว่ายังไง บอกว่าเราจะต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิต เพราะว่าอะไรลูก เพราะว่าอุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ มาดูเลยนะคะ หน้านี้จะอยู่ในหน้า 99 นะลูก อุบัติเหตุภายในบ้านก่อนนะคะ ที่หนูได้อธิบายภาพตั้งแต่แรกเลย มีเด็กกำลังวิ่งเล่น คุณแม่ถือแกงมา แกงเกือบหกใส่เด็กๆนั่นเองนะคะ ในแต่ละวันนะลูกเรามีการทำกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะคะ ถ้าเรามีความประมาทขาดความระมัดระวังก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ อุบัติเหตุเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่คาดคิดนะคะ ซึ่งเกิดจากสาเหตุหลายประการเลยลูก และเกิดขึ้นได้ทุกเวลาและทุกสถานที่นะคะ อุบัติเหตุภายในบ้านมักเกิดจากการมีพฤติกรรมที่ไม่ปลอดภัยนะคะ ไม่ปลอดภัยในบ้าน ความประมาทขาดความรอบคอบของผู้อยู่อาศัยตัวอย่างเช่น นี่เลยค่ะ ตัวอย่างยังอยู่หน้าเดิมนะลูก ตัวอย่างหน้านี้เลยนะคะ สาเหตุของอุบัติเหตุภายในบ้านมีหลายสาเหตุเลยนะคะ เรามาดูเลยลูก การเคลื่อนไหวไม่ระวัง เช่น วิ่งเล่นในบ้าน นี่ไงคะ วิ่งเล่นในบ้าน 2. วิ่งขึ้นลงบันได การขึ้นลงบันไดไม่ใช่แค่ที่บ้านนะคะ ที่โรงเรียนเราก็มีบันไดเหมือนกันป.1 เราอยู่ชั้นที่3นะคะ อยู่ชั้นที่3 ถ้าเราวิ่งลงวิ่งขึ้น อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นเราต้องระวังนะลูก การใช้ไฟฟ้าอย่างไม่ระวัง การใช้ไฟฟ้าเนี่ยต้องระวังมากๆเลยนะคะ ยิ่งเวลาเราจะเสียบอะไรอะค่ะ จะเสียบปลั๊กเสียบอะไร เราควรให้ผู้ใหญ่อยู่กับเราด้วยนะคะ ไม่ควรที่จะเสียบเองนะลูก เพราะมันเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ ใช้มือหรือสิ่งของแหย่ปลั๊กไฟ เอานิ้วไปแหย่ปลั๊ก เด็กๆมีสิทธิ์มากเลยค่ะ ที่จะไปแหย่เข้าไปในนั้นลูก ในนั้นจะมีกระแสไฟอยู่นะคะ เราต้องระวังนะลูก เสียบปลั๊กไฟขณะที่มือเปียก นี่เลยลูก ถ้ามือเปียกจำไว้เลยนะคะ ถ้ามือนักเรียนเปียกห้ามเลยลูก อันนี้คือห้ามเลยนะคะ ห้ามไปเสียบปลั๊กไฟโดยที่มือเรายังเปียกๆนะคะ เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้ อันนี้คุณครูจะเจอบ่อยมากลูก สมมุติว่าเราอยู่ในห้องเปิดพัดลม เราจะลงมาข้างล่าง รบกวนปิดพัดลมก่อนลูก ปิดด้วยนะคะ เพราะถ้าเราเสียบไว้มีความเป็นไปได้ลูกที่อาจจะทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรและจะทำให้เกิดไฟไหม้นะคะ ดังนั้นเราต้องระวังลูก เราต้องระวังที่มาจากตัวเราเองนะคะ ไม่ใช่ว่าให้แม่มาสั่งให้คุณพ่อมาสั่งนะคะ เราต้องระวังด้วยตัวเราเองก่อน ต่อไปนะลูก ใช้เครื่องใช้หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ชำรุดนะคะ เครื่องใช้ที่ชำรุดเนี่ยคุณครูก็เคยเห็นนะลูก สายไฟนะคะ มีรอยขาดนิดนึง เหมือนหนูกัดนิดนึงลูก แล้วเรายังจะเอาปลั๊กไฟตรงนี้ค่ะ ไปเสียบใช้ จะช็อตเลยลูก ช็อตทันทีเลยค่ะ นะคะ ดังนั้นเราต้องดูก่อนตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราก่อนนะคะ ว่าเครื่องใช้นั้นชำรุดหรือเปล่า สายชาร์จมือถือสายชาร์จ iPad สายชาร์จโน้ตบุ๊กทุกอย่างเลยนะคะ เราจะต้องดูก่อนว่าชำรุดหรือเปล่า ถ้าชำรุดเราไม่ควรที่จะใช้เลยนะคะ จะต้องบอกคุณพ่อคุณแม่เลยแบบเนี้ยเราจะต้องระวังมากด้วยนะลูกนะคะ ยิ่งนักเรียนยังเด็กๆอยู่นักเรียนจะต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีนะลูกเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเลยนะคะ จะต้องอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะคะ จะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะ ต่อไปนะลูก ใช้สิ่งของอย่างไม่ถูกวิธีนี่เลยนะคะ ใช้สิ่งของแบบไม่ถูกวิธีนั่นเองนำไม้ขีดไฟมาจุดเล่น รู้จักไม้ขีดไฟไหมลูก ไม้ขีดไฟ สมัยนี้นักเรียนน่าจะหาดูยากนะคะ ไม้ขีดไฟนะคะ แต่ถ้าไฟแช็กหาดูง่ายนะคะ ไม้ขีดไฟสมัยโบราณจะเยอะมากเลยนะคะนำไม้ขีดไฟมาจุดเล่น ก็คือจุดแล้วก็ทิ้ง จุดแล้วก็ทิ้ง จุดแล้วก็ทิ้งแบบนั้นเราเรียกว่าจุดเล่นนะคะ ไม่ควรอย่างยิ่งเลยลูกนะคะ เปิดแก๊สทิ้งไว้นะคะป.1 อาจจะยังไม่มีใครเปิดแก๊สเป็นนะคะ เพราะว่ายังเด็กๆอยู่นะคะ แต่ถ้ามะทำกับข้าวใช่ไหมลูก ต้องเตือนมะด้วยนะคะว่าอย่าลืมปิดแก๊สด้วยนะคะ เตือนมะด้วยนะลูก เพราะว่าไม่ควรเปิดทิ้งไว้นะคะ เพราะอันตรายนั่นเองนะลูก ต่อไปใช้ของมีคมอย่างไม่ระมัดระวัง ใช้ของมีคม ของมีคมมีอะไรบ้างลูก มีอะไรบ้างคะ มีด กรรไกร ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ของพวกนี้คมไหมคะ คม กรรไกรก็ต้องระวังเช่นกัน แต่มีดเนี่ยต้องระวังมากยิ่งขึ้น มีดในครัวคุณครูเชื่อว่านักเรียนอาจจะไม่หยิบเล่นนะคะ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ทำกับข้าวของคุณแม่ แต่ถ้าหนูคิดที่จะเอามีดมาทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง หยิบเล่นนี่ไม่ควรมาก ไม่ควรที่จะเอามาหยิบเล่นนะคะ เพราะอันตราย อันตรายถึงชีวิตได้เลยลูก กรรไกรเวลาเราใช้ตัดอะไร เราจะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง ไม่ควรที่จะหยิบกรรไกรแล้วก็มาตัดเล่นนะคะ ทุกอย่างเลยนะลูกนะคะ เพราะว่านักเรียนยังเด็กอยู่นะคะ ยังอาจจะไม่ระวังนะคะ ความระมัดระวังอาจจะมีน้อย ดังนั้นจะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะ เข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมคะ ต้องระมัดระวังเลยนะคะ ที่คุณครูพูดมาทั้งหมดล้วนอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ ดังนั้นเราจะต้องป้องกันตัวเองนะคะ ต้องช่วยกันป้องกันตัวเอง ไม่ใช่ว่ารอคุณพ่อคุณแม่มาป้องกันเรา ไม่ใช่นะลูก เราจะต้องป้องกันตัวเราเองก่อนนะคะ ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็มีหน้าที่ดูแลปกป้องลูกอยู่แล้วนะคะ แต่ตัวเราเองก็ต้องดูแลตัวเองเช่นกัน ก็ต้องระมัดระวังตัวเองเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ วิธีการป้องกันอุบัติเหตุในบ้านนะคะ วิธีการป้องกันทำยังไงเอ่ยทำยังไงคะ1เลยเราต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ เราไม่ควรวางของเล่นทิ้งไว้เลย เล่นเสร็จแล้วเราต้องทำยังไงลูกต้องเก็บนะคะ โดยเฉพาะบริเวณบันไดนะคะ เพราะอาจจะทำให้เราเดินเหยียบและลื่นล้มได้นะคะ เราไม่ควรเล่นของมีคม เช่นมีดกรรไกรเพราะอาจจะทำให้บาดและทำให้เป็นแผลได้นะคะ มีสิทธิ์ที่จะโดนเย็บด้วยนะคะ ดังนั้นต้องระวังลูก เราไม่ควรเล่นวัตถุไฟฟ้า เช่นไม้ขีดไฟเทียนนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะคะ เทียนก็ไม่ควรนะลูก ต่อไปนะคะ เราไม่ควรใช้นิ้วนะคะ ไปแหย่ปลั๊กไฟหรือมือที่เปียกไปเสียบปลั๊กไฟนะคะ เพราะอาจจะทำให้ไฟดูดนะคะ5นะคะ เราไม่ควรวิ่งเล่นในบ้านนะคะ เพราะถ้าวิ่งเล่นมีความเป็นไปได้สูงมากลูก ที่เราจะวิ่งชนสิ่งของวิ่งชนคนในบ้านด้วยนะคะ ดังนั้นต้องระวังนะลูก 6 เราไม่ควรปีนป่ายนะคะ เราไม่ควรที่จะปีนป่ายขึ้นที่สูงนะลูก ปีนได้ไหมคะ ไม่ได้เลยนะคะ นักเรียนชายอาจจะโซนกว่านักเรียนหญิงนิดนึงนะคะ บางคนอาจจะปีนตู้ปีนโต๊ะปีนอะไรนะคะ ไม่ควรเลยนะลูก ยิ่งที่สูงๆนะคะ ไม่ควรมากนะคะ เพราะอาจจะทำให้เราพลัดตกลงมาได้นะลูก 7นะคะ เราไม่ควรทิ้งเศษแก้วหรือเศษกระเบื้องไว้บนพื้นนะคะ เพราะอาจจะทำให้เราเผลอไปเหยียบและเท้าของเราเป็นยังไง บาดนะคะ ไม่ควรเลยนะลูก ถ้าเราเห็นเศษแก้วเศษกระเบื้องต้องทำยังไงเอ่ยลูก เราจะต้องเก็บใส่ถังขยะนะคะ 8นะลูก ถ้าพบเครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุด เราต้องรีบแจ้งคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่ในบ้านทันทีนะคะ ไม่ควรที่จะเอามาใช้อย่างเด็ดขาดนะคะ นี่คือวิธีป้องกันนะคะ เราต้องป้องกันตัวเราเองนะลูก ต่อไปนะคะ หน้านี้นะคะ หน้านี้จะอยู่ในหน้าที่101นะลูก เปิดหน้าที่101เลยนะคะ วิธีขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดอุบัติเหตุในบ้าน เราจะขอความช่วยเหลือยังไงลูก ถ้าเกิดว่าเราเกิดอุบัติเหตุภายในบ้าน ขอยังไงคะ 1เลยนะคะ เราจะต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ หรือญาติผู้ใหญ่ในบ้านให้ทราบนะคะ 2เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ชัดเจนนะลูก เราจะต้องมีสตินะคะ มีสติแล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดเลยว่าเกิดขึ้นยังไงยังไงนะคะ 3นะคะ บอกสถานที่ที่เกิดเหตุนะคะ และอาการของผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ ว่าเกิดขึ้นตรงไหนบาดเจ็บส่วนไหนของร่างกายนะคะ ต้องรีบบอกเลยนะคะ 4ลูกบอกสิ่งที่ต้องการขอความช่วยเหลือว่าเราต้องการให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือยังไง เวลาเราขอความช่วยเหลือเราต้องพูดยังไงลูก ตัวอย่างการขอความช่วยเหลือ พ่อครับ ผมลื่นล้มที่ห้องครัว เพราะที่พื้นมีน้ำ ผมเจ็บและบวมที่เข่าครับ แม่ขา น้องอ้น ลื่นตกบันไดค่ะ ตอนนี้นั่งปวดเท้าอยู่ตรงบันไดค่ะ แม่รีบมาดูเถอะค่ะ ตัวอย่างลูกตัวอย่างขอความช่วยเหลือค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเปิดหน้า 105 เลยลูกไปหน้า 105 เลยค่ะ อุบัติเหตุในโรงเรียนนะคะ อันนี้คุณครูเจอบ่อยมากลูกนะคะ อุบัติเหตุในโรงเรียน อุบัติเหตุในโรงเรียนเกิดจากหลายสาเหตุดังนี้ลูก นะคะหนึ่งเลย การเล่นหรือการหยอกล้อกับเพื่อนแรงๆ อันนี้เจอบ่อยมากลูก นะคะ หยอกล้อแรงๆ มีมากเลยนะคะ2นะคะ ปีนป่ายที่สูง เช่น ปีนต้นไม้ ปีนเครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นเราก็ต้องเล่นอย่างถูกวิธีนะคะ 3. การวิ่งบนอาคารเรียนหรือในห้องเรียน อันนี้เลย บ่อยมากลูก วิ่งลงบันได วิ่งหน้าชั้นเรียน วิ่งในห้องเรียนชนขอบโต๊ะจนขาบวมเป็นแผลเลยก็มีเยอะค่ะ 4นะคะ วิ่งเล่นในสนามเด็กเล่น วิ่งเล่นได้ในสนามเด็กเล่น แต่เราจะต้องดูด้วยว่าคนมีจำนวนมากหรือเปล่า หรือว่ามีแค่เราคนเดียวนะคะ ถ้ามีคนเยอะๆ เราไม่ควรที่จะวิ่งนะลูก เพราะอาจจะไปชนคนได้นะคะ นะคะ การใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ในการเรียนการสอนที่ชำรุด นะคะ ข้างล่างของหนังสือหนูนะคะ 5 นะคะ วิธีการป้องกันนะลูก วิธีการป้องกันอุบัติเหตุในโรงเรียนนะคะ จากที่สาเหตุที่คุณครูพูดเมื่อสักครู่นะคะ เราก็มีวิธีการป้องกันเช่นกันลูก วิธีการป้องกันเป็นยังไงคะ การป้องกันอุบัติเหตุในโรงเรียนสามารถทำดังนี้ลูก ง่ายๆเลยลูกวิธีแก้ หากว่าเราวิ่งในห้องเรียนวิ่งบริเวณบันไดวิ่งบริเวณหน้าชั้นเรียน วิธีแก้ทำยังไงคะ ทำยังไงเอ่ย เราไม่ควรวิ่งนั่นเอง ไม่วิ่งเล่นหรือหยอกล้อกับเพื่อนอย่างรุนแรง รักเพื่อน เราควรที่จะหยอกล้อกับเพื่อนแรงๆไหมคะ ไปตบหลังเพื่อนเพี้ย เรามาเล่นกันได้ไหมลูก ได้ไหมคะ ไม่ได้ลูก เราก็ชวนเพื่อนดีๆลูกไปเล่นกันไปเล่นกันนะไปเล่นกันนะ อย่างเงี้ยได้ไหมคะได้ไหมลูก ใช่แล้วเพื่อนก็อยากจะเล่นด้วยแต่ถ้าเราไปวิ่ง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 ตีเพี้ยหลังเพื่อนไปเราไปเล่นกันแบบเนี้ยเพื่อนจะเล่นด้วยไหมคะเพื่อนไม่อยากเล่นนะคะ ต่อไปไม่ควรวิ่งเล่นบนอาคารเรียนหรือในห้องเรียน อันนี้ ไม่ควรมากเลยลูกเพราะว่าห้องเรียนเราแคบมากลูกไม่ได้กว้างเหมือนสนามนะคะที่เราจะสามารถวิ่งได้นะคะมีโต๊ะมีเก้าอี้มีโต๊ะคุณครูมีชั้นวางหนังสือมีความเป็นไปได้ถึง 90% เลยลูก หรือว่า 100% เลยก็ได้ค่ะที่จะวิ่งแล้วชนขอบโต๊ะขอบเก้าอี้นะคะ เราจะวิ่งเล่นวิ่งในสนามถ้าเราจะวิ่งเล่นเราก็ต้องดูด้วยนะลูกว่ามีคนจำนวนมากหรือเปล่าถ้ามีคนจำนวนมาก no no ไม่ควรวิ่งเลยค่ะ เข้าใจไหมคะ ต่อไปนะคะ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนอย่างเคร่งครัดนะคะ กฎในห้องคุณครูก็มีกฎนะลูก มีกฎของในห้องว่าเราไม่ควรทำอะไรบ้างนะคะ นี่เลยดูภาพนี้นะคะ เดินเป็นแถวเข้าห้องเรียน ช่วยป้องกันอุบัติเหตุจากการหกล้มนะคะ เราเดินอย่างเป็นระเบียบนะคะ เราเดิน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 แล้วเราผลักเพื่อนได้ไหมคะ ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องเดินอย่างเป็นระเบียบนะลูก เดินเข้าห้องอย่างเป็นระเบียบ แล้วก็นั่งที่ตัวเองอย่างเป็นระเบียบเช่นกันนะคะ นี่คือวิธีการป้องกันนะลูก เข้าใจไหมคะ พอจะเข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจไหมลูก วันนี้ไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ ไม่มีสอบด้วยนะคะ คุณครูจะสอนให้จบนะคะ เดี๋ยวเดือนกุมภาของคุณครูเอกสิทธิ์จะมานะคะ ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ คุณครูก็มีแค่นี้ลูก ก่อนที่เราจะจบบทเรียนนะคะ คุณครูขอสรุปที่เราเรียนวันนี้ก่อนนะคะ วันนี้นักเรียนชั้นป.1 นะคะ เรียนวิชาสุขศึกษาเรื่อง ชีวิตที่ปลอดภัยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะลูก เราเรียนอุบัติเหตุภายในบ้าน อุบัติเหตุในโรงเรียน และวิธีการป้องกันอุบัติเหตุใช่ไหมคะ อุบัติเหตุเราต้องป้องกันด้วยใครคะ ป้องกันด้วยตัวเราเองนะคะ เราจะต้องระมัดระวังนะคะ การใช้ชีวิตของเราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลาและเกิดขึ้นได้ทุกสถานที่นะคะ ไม่ว่าอยู่ที่บ้านหรือว่าที่ไหนๆนะคะ เราก็ต้องใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะ เข้าใจไหมลูก เข้าใจนะคะ แล้วที่โรงเรียนก็เหมือนกันนะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นเราควรวิ่งเล่นในห้องเรียนไหมลูก ควรไหมคะ ไม่ควรนะคะ เล่นกับเพื่อนเราเล่นรุนแรงได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ก็ไม่ได้เช่นกันนะคะ เราไม่ควรที่จะไปเล่นกับเพื่อนอย่างรุนแรง หยอกล้อกับเพื่อนรุนแรงก็ไม่เอาเหมือนกันนะคะ เข้าใจไหมลูก เข้าใจนะคะ ส่วนวันนี้คุณครูก็มีแค่นี้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้คุณ KruAmanee ไปก่อนนะลูก บ๊ายบาย วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์